สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าเช้าวันนี้ คุณตาวิถีไทยก็พามาชมอะไรที่เป็นสวยๆงามๆอีกแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ บางคนก็บอกว่าแม่นคุณตาวิถีไทย สวยงามเหมือนอย่างที่คุณตาวิถีไทยพูดจริงๆมันว่า มันเป็นต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทยทำไมมันเป็นสีด่างๆใบของเขานี่เป็นหยิกหยิกกุดกูดแล้วก็มีสีสันสลับกัน ระหว่างสีแดงเลือดนกกับสีเหลืองสีเขียวผสมกัน นี่คือฤาษีสามกษัตริย์ท่านผู้ชมเอ้ยโห เหตุใดจึงว่าฤาษีสามกษัตริย์เพราะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสามสี อยู่ในใบเดียวกัน อยู่ในหมวดเดียวกันเขาเรียกสามกษัตริย์ คือเดียวกับสร้อยสามกษัตริย์ แหวนสามกษัตริย์ หรือต้นใบนาคสามกษัตริย์ มันสิมีทั้งเขียว แดงดำ เขียวขาวดำอยู่ในใบเดียวกันอันนี้ก็เขียวแดงเหลืองเห็นบ่อยู่ในใบเดียวกัน นี่ฤาษีผสมสามกษัตริย์คุณตาวิถีไทย แม่นอยู่บอกอันนี้ก็ตั้งชื่อเอาได้ ตั้งชื่อเอาเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสามสีอยู่ในใบเดียวกันนี่เขาสิเรียกสามกษัตริย์ <laughs> แม่นความคุณตาวิถีไทยเว้าซะแต่ก็อยู่ในหมวดของต้นฤาษีผสมนั่นแหละว่าง่ายๆไป ทั้งเทิงนี่ก็ต้นหนึ่งได้ นี่ แต่ว่าที่แปลกๆก็คือว่าคุณตาวิถีไทย ต้นนี้นี่ต้นนี้ มีอยู่สองกิ่งกิ่งด้านนี้ ขึ้นเป็นสีนี้นี่สีเขียวเหลือง แดง พอกิ่งนี้ขึ้นมาต้นเดียวกัน ต้นเดียวกัน แต่แตกกิ่งขึ้นมาแล้วเป็นสีนี้เห็นบ่ แต่ว่าลักษณะของใบเนี่ยเป็นอันเดียวกันนะนี่แต่ว่าสีแค่นั้นเองท่านผู้ชมสีจะเป็นสีเขียวแล้วก็เขียวเหลืองอ่อนเนาะเขียวแล้วก็เหลืองอ่อน ตัวนั้นก็คือกันตัวนั้น โอ้ได้การงามเป็นตะแพง คุณตาวิถีไทยลองเว้าถึงสรรพคุณหรืออัตลักษณ์ของต้นฤาษีผสมนี่ มาให้ฟังสักอย่างสองอย่างสิ ว่ามี คุณลักษณะพิเศษอะไรบ้างเนาะอันดับแรก ต้นฤาษีผสมนี่คือความงามของเขา นะเป็นที่ประจักษ์แก่สายตา แม่นไผเห็นกะถามแม่นหยังอันนี้ ต้นหยังคุณตาวิถีไทยอันนี้คืองามแท้ นี่คือฤาษีผสมใช่ไหมถูกต้อง อันนี้คือความงาม เบิ่งแล้วมันรู้สึกแปลกหูแปลกตา ดูแล้วมันก็รู้สึกสดชื่น มีความสุข เวลาที่เห็นต้นไม้ใบหญ้า สีสวยๆงามๆ อันดับที่ 2 เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ ทุกชนิด คือธรรมชาติของต้นไม้นี่ บ่ว่าสิเป็นต้นเล็กต้นใหญ่เนาะ เขาก็สิมีคุณลักษณะในการที่ว่าตอนกลางวันจะคลายออกซิเจน ตอนกลางคืนจะคลายคาร์บอนไดออกไซด์ออกเนาะ ทำให้บรรยากาศรอบๆ เวลากลางเว็นนี่ สิมีออกซิเจนถ่ายเทในบริเวณที่มีต้นไม้อยู่นะ สดชื่น เวลาที่เอาไปประดับไว้ในห้องรับแขก เอาไปตั้งไว้ในโชว์รูม หรือว่าเอาไปตั้งไว้ในสวน มันก็สิเฮ็ดให้บรรยากาศสดชื่น เห็นบ่ เวลาคนที่อยู่ในโรงแรม อยู่ในสปา บ้านพัก โฮมสเตย์ รีสอร์ท นี่ เขาสิเอาพวกต้นมงต้นไม้ต่างๆ นี่ มาประดับปลูก ประดับตกแต่งสวน ให้คนที่เข้าไปเยี่ยมไปชม ไปกินบรรยากาศ รู้สึกผ่อนคลายเมื่อได้ออกซิเจน รู้สึกมีความสุขสดชื่นเมื่อได้เห็นต้นไม้สวยๆ งามๆ ทั้งสวยงามทั้งได้ออกซิเจน สูดเข้าไปเนาะ แต่ว่าตอนกลางคืนบ่อยากคัก เขาสิคายคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นก๊าซที่ร่างกายบ่พึงประสงค์ ว่าง่ายๆ ไป <laughs> ประการที่ 3 เป็นต้นไม้เศรษฐกิจ เห็นบ่ คุณตาวิถีไทยเว้าต้นไม้เศรษฐกิจนี่เพราะหยัง เพราะว่าเวลาที่เฮาไปตลาดนัด ไปเดินดูต้นไม้ในร้านขายต้นไม้ สิมีต้นฤาษีผสมอยู่ ก็แสดงว่าเป็นต้นไม้ที่มีคุณค่า มีราคา เพาะปลูกจำหน่ายขายได้นะ เป็นราคา บางคนบอกฮอดวิธีการเพาะปลูก แล้วก็ใส่ถุงว่าต้นราคาเท่านี้ ต้นเท่าใด เท่าใด เท่าใด ราคาเป็นเงิน เป็นต้นไม้เศรษฐกิจ ฮะ ได้การ ประการที่ 4 นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ เฮ็ดแนวใดจั่งเว้าจั่งซั้น เพราะว่าครูสามารถที่สินำต้นฤาษีผสมนี่ มาบูรณาการในการเรียนการสอนเนาะ ในชั่วโมงศิลปศึกษา ครูที่มีหัวศิลป์แน่นี่สิเอาต้นไม้ใบหญ้า เอาวัตถุต่างๆ ทั้งที่มีชีวิตและก็บ่มีชีวิตนี่ มาให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสี โดยเฉพาะต้นฤาษีผสมมื้อนี้ <laughs> เอามาให้นักเรียนได้ตวัดปลายพู่กันเนาะ เขียนลายเส้น เขียนแค่ใบยังบ่พอนะ ยังมาการลงสีอีก <coughs> โอ้โห การลงสีนี่ถ้าบ่แม่นจิตรกร ถ้าบ่แม่นคนมักอีหลีนี่ มันสิเลอะๆเลือนๆนะ ระบายสี เลื่อมไปเลื่อมมา ต้องใช้ เขาเรียกเขาว่าความสามารถพิเศษในการที่สิระบายสีแต่ละใบนะ บ่ให้คือกันได๋ แต่ละใบเห็นบ่ บ่คือกัน ลายบ่คือกัน ลายบ่คือกัน คัก นักเรียนได้วาดได้เขียน คุณครู อาจารย์ในระดับมหาลัย ก็สามารถที่จะให้นักเรียนนักศึกษานี่ มารวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับต้นฤาษีผสมนี่ เพื่อที่สิได้เอามาเป็นวิทยานิพนธ์ เป็นปริญญานิพนธ์นะ รวบรวม แล้วก็มาวิเคราะห์วิจัยเกี่ยวกับต้นฤาษีผสมนี่เป็นหยังจังมีสีแบบนี้เนาะ จึงมีสีแตกต่างกันออกไป ต้นฤาษีผสมนี่มีกี่สายพันธุ์ มีกี่ชนิด ว่าเถาะไป และก็เป็นหยังเขาจึงฮ้องว่าต้นฤาษีผสม มันเป็นสีแปลกๆบ่ หรือใดๆ หรือว่าเป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศใด ของประเทศไทยบ่ หรือของต่างประเทศ มีกี่สายพันธุ์ มีกี่ชนิด คุณประโยชน์ การเพาะขยายพันธุ์ การเพาะเลี้ยงเพื่อการจำหน่าย เห็นบ่ วิธีการตัดเอาไปปักชำ เห็นบ่ ฤาษีผสม ต้องเฮียนแบบศึกษาโดยละเอียดแบบนี้นะ ในระดับมหาลัย พวกร้านค้าร้านขายต่างๆ บ้านพักโฮมสเตย์ หรือว่าแม่นหยังนี่ สามารถที่สิเอามาเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยเนาะ มอบให้กับลูกค้า วันนี้คนที่มาพักที่รีสอร์ทของเรา จะมีต้นฤาษีผสมสวยๆ มอบเป็นกระเช้าของชำร่วยให้ครับ เพราะว่ามีฤาษีผสมสามกษัตริย์ ท่านเคยเห็นหรือไม่ ว่าซั่น บางคนก็บอก โอ้ อยู่เฮือนก็มี แต่เป็นคนละสีนะ <laughs> แต่ว่าแบบสามกษัตริย์นี่เพิ่งเคยเห็น เพิ่นว่าเพิ่งเคยเห็น ถ้าได้เอาไปปลูกก็ดีนักแล เพิ่นว่าจะได้มีต้นฤาษีผสมที่แปลกๆ สีสวยๆ งามๆ นะ ได้การเป็นการสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าที่มาพักที่โรงแรม มาจัดกิจกรรม มาซื้อของมาหยังก็แล้วแต่ ตามร้านค้าร้านขายเนาะ คุณลักษณะคุณประโยชน์ก็มีมากมีสำหรับฤาษีผสม มีทั้งเป็นมงคลด้วย อันดับสุดท้าย เป็นมงคลปลูกไว้คำว่าฤาษีนี่ เห็นบอก ชื่อของพระเจ้าตาพระดาบส ฤาษี ชื่ออยู่ใสพวกวิญญาณทูตผีปีศาจสิออกไปไกลๆถ้ามีฤาษีอยู่เนาะ ที่เราเห็นอยู่ในหนังอยู่ในละครในวรรณคดีอยู่ในสังก็แล้วแต่ <laughs> ชื่อพระเจ้าตา เอามาเป็นชื่อของต้นฤาษีอันนี้ หรือว่า มีคน ที่ตั้งชื่อคำว่าฤาษีผสมนี่ก็คือว่าต้นไม้อันนี้นี่ พระเจ้าตาพระดาบสหรือคนที่เป็นฤาษีนี่ เอามาผสม เอาต้นไม้สองต้นอันนี้มาผสมกันเนาะ เห็นบ่นี่ ต้นนี้ก็ขึ้นสีนี้ต้นนี้ก็ขึ้นสีนี้ซึ่งอยู่ในกอเดียวกันได้นี่อยู่ในกอเดียวกันได้อันนี้กอนี่ขึ้นมาเห็นบ่นี่ กอนี้ขึ้นมาเป็นสีนี้ส่วนกอนี้ขึ้นมาเป็นสีนี้ซึ่งเป็นต้นเดียวกันเป็นกอเดียวกัน เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้านี้ก็คือ ฤาษีผสม ครับ ท่านผู้ชม